โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กันในเกม พับจี นะครับผมในช่อง Dark Room นะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาสอนการเปลี่ยนพื้นหลังนะครับผมเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งเอ่อก็มีหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับที่มาเล่นใหม่นะครับก็ใครที่รู้แล้วนะครับผมก็สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่รู้ก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับผมให้ทุกคนนะครับสังเกตตามที่ผมชี้นะครับผมนั่นก็คือคำว่าคลังนะครับ ให้กดเข้าไปตรงคำว่าคลังเลย พอกดเข้าว่าคลังนะครับ ให้ทุกคนนะครับผมสังเกตอ่ารูปคนนะครับผมใต้ใต้รูปที่เป็นพวงมาลัยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดไปตรงนั้นเลยนะครับ ก็กดไปเลย พอกดมาตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับผมสังเกตไอ้ที่เป็นรูปถ่ายนะครับ ที่มันอยู่ข้างล่างควันนะครับ ตามลูกศรที่ผมชี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนภาพพื้นหลังนะครับ ส่วนผมก็มีอยู่สองภาพนะครับ ที่มันในเกมมันให้มานะครับ ตอนแรกมีสามอันก็หมดหมดเวลาไปอันนึงแล้วครับ ก็เหลืออันนี้แล้วก็อัน original ที่เขาให้มานะครับ แบบคลาสสิกนะครับ แล้วก็แบบที่มันมีวันหมดเวลานะครับ ก็เหลืออยู่ สามสิบสอง วันนะครับผม ก็ฉบับล่าสุดก็ง่ายๆนะครับ ซึ่งมันอัปเดตมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ก็มีเอ่อคอมเมนต์จากคลิปเก่าว่ายังไม่รู้นะครับ ผมก็เลยเอ่อมาทำคลิปนี้ให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับผม ก็ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม